สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้วัตถุดิบที่พี่แขกจะมาสอนทำขนมนะคะ คือมะม่วงสุกค่ะก็มีอยู่ว่าลูกค้าเนี่ยได้สั่งเค้กกล้วยหอมนะคะ
โจทย์
100 ชิ้น แต่ช่วงเดือนกรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยนะคะ กล้วยหอมจะไม่มีค่ะ แล้วก็แพงมาก พี่แขกก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้ใช้เค้กมะม่วงแทนนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ตกลงค่ะ พี่แขกก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ขั้นแรกพี่แขกก็ต้องปอกมะม่วงนะคะ แล้วก็ฝานเอาเม็ดออกค่ะ หลังจากนั้นก็ซอยให้ละเอียดนะคะ อันนี้พี่แขกหั่นมะม่วงไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะทำพรุ่งนี้เช้า ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็สามารถหั่นแล้วใช้เลยได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่พี่แขกไม่มีเวลาก็เลยเตรียมไว้ตอนกลางคืนค่ะ เนี่ยค่ะ พอเช้ามาพี่แขกก็จะแบ่งใส่กะละมังนะคะ เป็นมะม่วง 100 กรัมค่ะ เนยสด 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ 1/8 ช้อนชา หลังจากนั้นเราก็เทใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เตาอบก็ได้นะคะ เพื่อให้มะม่วงเขาเซตตัวสักครู่ค่ะ ไม่ต้องถึงกับเดือดมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ พี่แขกก็จะอบประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วก็ใช้ไฟ 180 องศานะคะ แค่พอให้มะม่วงเขาสุกนิดหน่อยค่ะ จ้า หลังจากเรารอมะม่วงนะคะ สุกเราก็จะมาตีขนมกันค่ะ ใช้ไข่ไก่ 8 ฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ 300 กรัม ถ้าเพื่อนๆชอบหวานน้อยกว่านี้ก็สามารถลดได้นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา โอเวอร์เลต 15 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ปาดกับตะกร้อค่ะ จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็เอาเข้าเครื่องตีเลยนะคะ ใช้ความเร็วสูงสุดก่อนค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอเครื่องเขาตีนะคะ เราก็จะมาเตรียมแป้งกันค่ะ ใช้แป้งเค้ก 300 กรัม แป้งข้าวโพด 50 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนชา นี่ค่ะ เมื่อเราผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็ร่อนแป้งไว้ได้เลย เมื่อร่อนแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะหันมาเตรียมมะม่วงค่ะ มะม่วงที่จะใส่ลงไปในเนื้อเค้กนะคะ อันนี้ใช้ 300 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ เป็นครึ่งถ้วยโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็คนค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็หันไปดูเครื่องก็เนื้อแป้งเขายังใช้ไม่ได้นะคะ พี่แขกก็จะหันมาผสมมะม่วงกับโยเกิร์ตต่อค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เมื่อเราคนเข้ากันแล้วก็พี่แขกก็จะพามาดูที่เครื่องตีไข่นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็จะขาวฟูนวลขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะหยดแบบนี้นะคะ ใกล้ที่จะใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ พี่แขกก็จะขอตีอีกสักครู่นะคะ เพื่อให้เนื้อเขาข้นกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะ พอยกขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะกองแบบอยู่ที่เดิมนะคะ คือไม่ยุบลงไปทันทีนะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่แขกก็จะหรี่นะคะ เหลือเกียร์ต่ำสุดเลย แล้วก็เทแป้งที่ร่อนไว้แล้วค่ะ ลงไปเลย แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำก่อนนะคะ หรือว่าเกียร์1นะคะ พอแป้งเขาไม่ฟุ้งแล้วพี่แขกก็จะเพิ่มเป็นความเร็วปานกลางนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องปาดขอบหม้อด้วยนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่เป็นเม็ดค่ะ ตีต่อไม่นานนะคะ แค่พอเขาเข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แขกก็จะหรี่เป็นความเร็วต่ำสุดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมใส่มะม่วงค่ะ ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เทลงไปได้เลย เมื่อเทหมดแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นความเร็วปานกลางค่ะ ค่ะ เมื่อตีได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันกันนะคะ ใช้ 45 กรัมค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใช้เป็นเกียร์ต่ำสุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ พอเราใส่น้ำมันหมด เราก็จะเพิ่มเป็นความเร็วปานกลางค่ะ ตีอีกสักครู่นะคะ ไม่ต้องนาน นี่ค่ะ เนื้อเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตีเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อเค้กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดกันค่ะ วันนี้พี่แขกจะหยอดใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆพี่น้องก็อย่าลืมวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ ใช้ไฟ 180 องศาค่ะ พี่แขกใช้เป็นเตาอบแก๊สนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราหยอดเสร็จหมดแล้วนะคะ พี่แขกก็จะแต่งหน้าด้วยมะม่วงค่ะ ที่เราอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ หยอดไม่ต้องเยอะค่ะ สัก 2-3 ชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเข้าเตาอบกันค่ะ ใช้ไฟ 180 องศาค่ะ เราก็จะอบประมาณ 25-30 นาทีนะคะ แล้วแต่เตานะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กมะม่วงนะคะ หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ สีก็สวยด้วย ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ